สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ได้โอกาสนะครับให้นกนั้น ได้ออกแดดครับพี่น้องครับเมื่อเช้ายังแดดไม่ค่อยออกเท่าไหร่ครับเมื่อเช้านี้ นะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 โมงกว่านะครับก็จะ เอานกออกมาไล่แดดครับพี่น้องครับ สำคัญที่สุดเลยนะครับสำหรับ แดดนะครับ เนี่ย ถ้ามีเวลาผมก็จะ เน้นตรงนี้ก่อนนะครับวันนี้ยังไม่ได้ไปออกตอนเช้า นะครับไม่ออกตอนนกนะครับเดี๋ยว จะได้ไป ตอนบ่ายนะครับพอบัตรไปแล้วเดี๋ยวผมตามไป โอ้ เนี่ยครับตัวที่เปลี่ยนกับเซนเกม อู้ เรียกเลยพี่น้อง ตัวสองกุกนะครับที่ผม นี่ครับใช้ได้ครับ มีแววแล้วครับ ขึ้นเร็วขึ้นเร็วครับนกตัวนี้ อู้เรียกแล้วพี่น้อง นะครับนี่ตัวนี้นะครับ ครับนี่แหละครับ ตัวมันจะขึ้นเร็วมันก็จะเป็นแบบนี้ครับพี่น้องครับผม ไม่ดิ้นไม่อะไรเลยนะพี่น้องไม่ดิ้นไม่หัวแตกไม่ อะไรพังทั้งสิ้น นี่ครับ อ๋อ ครับเสียงโอเคครับผม เสียงกลางนะครับน่าจะกลางไปใหญ่ถ้าขึ้นเต็มๆนะครับ โอ้เรียกยาวๆอ้าวโอเคผ่านครับ <laughs> อวยนกตัวเองนิดนึงนะครับผมไม่เป็นไรครับ ก็ สำคัญครับมากลับมาที่ตรงนี้ครับสำคัญมากนะครับนกต้องได้แดดนะครับ คือวันนี้นะครับก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับที่จะ มานำเสนอนะครับก็คือนกที่ บางท่านถามผมว่าอาจารย์ครับนกที่อาจารย์คัดเนี่ย ขอดูอีกสักครั้งได้ไหมครับพอดีมันเหลือตัวหนึ่ง นะครับซึ่งตัวนี้ ผมได้คัดไว้แล้วผมไม่ได้เอาไปเข้าค่าย ไปที่อำเภอน้ำพองครับผมจะเอาไว้ที่นี่นะครับดูความ คืบหน้าดูพัฒนาการของเขา นะครับซึ่งนกตัวนี้ผมต่อได้ประมาณ วันที่4นะครับพค64ที่ผ่านมานะครับนกตัวนี้นะครับเป็นนกที่ มีเส้นสอนะครับแล้วก็มีเส้นขนแมว นะครับนี่นกตัวนี้นะครับผมไปต่อกับเส้นเม็ด นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูตัวครับโอ้ ไอตัวนั้นก็ ดูครับผมเรียกยาวๆเลยนะพี่น้อง พอดีเอาเจ้าเป็ดลงมาจากตรงนั้นครับไอ้เจ้าเป็ดมันกดนะครับตรงนั้นถ้าเอาไว้ตรงนั้นคือเจ้าเป็ดมันจะเรียก แล้วนกตัวนั้นมันก็จะโดนอัดนะครับมันก็จะไม่ค่อยขันพอดีเอาเจ้าเป็ดลงมาข้างล่างครับตากแดด ครับดูครับเจ้าสองก็ยาวๆครับพี่น้องครับดู เล่นแดด นะครับมันอึดครับนกอึดนะนกได้แดดนี่อึดมากนะครับอึดเล่นทนนาน อาหารครบแดดได้นี่จบเลยนะครับไม่จำเป็นต้องมีอาหารเสริมอะไรทั้งสิ้นนะครับไม่ต้องมียาโดบยาเดิบอะไรไม่ต้องครับ นะ แดดได้อาหารดีนะครับจบเลย นะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับที่ ผม ตั้งใจนะครับที่ผมได้คัดไว้นะครับนกครับนกตัวนี้นะครับที่ ผมนะครับตั้งใจนะครับตัวนี้แหละนะครับคัดไว้นะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือ มีเส้นขนแมวนะครับผม เป็นนกเสียงเล็กนะพี่น้องสองกุกห้อย นะครับนกตัวนี้ นะครับตั้งแต่ได้มาไม่เคยเห็นดิ้นจนหางหักสักครั้ง นะครับนี่ แล้วก็เมื่อวานนี้นะครับก็เห็นนะครับ เป็นนกหนุนนะพี่น้องนะครับเรียกแล้วคูนะครับเรียกไปประมาณ 3-4 คำแล้วก็สับคูนะครับ 3-4 คำแล้วก็สับคู นะครับคือเป็นนกที่คิดว่าน่าจะมีคารมแน่นอนแหละ นะครับเดี๋ยวรอให้มันเป็นนกก่อน นะครับให้มันเก่งให้มันนั่นก่อนนะครับ ให้มันขึ้นก่อนนะครับพูดง่ายๆนะครับนกตอนนี้ก็เวลาระยะเวลาก็ประมาณ7 เดือนพี่น้องนะครับ7 เดือน นะครับมันคูตั้งแต่ 2-3 เดือนที่แล้วแล้วนะครับถ้าท่านได้ดู คลิปนะครับผมได้ถ่ายอยู่ช่วงหนึ่งอยู่ นะครับนกตัวนี้เป็นบ่อเดียวกันกับบ่อเจ้ามะม่วงนะครับ บ่อเจ้ามะม่วงเจ้าขากุ้งตาย นะครับนี่แหละบ่อเดียวกันคือนี้ตัวนี้คือตัวล่าสุด เนี่ยครับผม นกที่ผมคัดเนี่ย นะครับผมจะเน้นเนี่ยครับ นิ่งแบบนี้แหละนะครับอันดับแรก นะครับไปนิ่งไว้ก่อนไม่แบบลนลานในกรงนะครับจนหัวตรงหัวแตกนี่ไม่เอานะครับลายโครงลายคอพังนี่ไม่เอา นะครับเนี่ยเห็นไหมนก นะครับแล้วทีนี้นกนิ่งนี่ก็จะมีอยู่2แบบนะครับ ท่านต้องสังเกตนะครับ นกนิ่งแบบไม่ค่อยขัน นะครับนกนิ่งนิ่งแบบไม่ค่อยขันเนี่ย กับนกนิ่งนะครับแล้วก็ขันดี นะครับมันจะคนละแบบกัน นะครับ บางตัวนี้ นิ่งนะครับแต่ไม่ค่อยขันนะครับคือพูดง่ายๆว่าบางทีนกมันใจไม่ได้พี่น้องครับมันนิ่งอยู่แต่ว่าใจมันไม่ค่อยได้ นะครับอันนั้นก็ต้อง ลองฝึกลองอะไรไปเรื่อยๆนะครับ แต่นกตัวนี้นิ่งนะครับแต่ว่าขันอยู่ทุกวัน นะครับเมื่อวานนี้มีเปิดคารมให้ได้ยินนะครับมีหนุนมีอะไรให้ฟัง นะครับสำหรับนกตัวนี้นะครับผมก็ เลยเก็บไว้ที่นี่ครับเอาไว้ดูนะครับนกตัวนี้ ผมไม่เคยเห็นมันดิ้นแบบปุบปับปุบปับสักทีนะครับนี่อยู่อย่างนี้ตลอดนะครับนกตัวนี้ นะครับนี่เห็นไหมครับมันจะอยู่อย่างนี้ครับไม่มีลนลานอะไรทั้งสิ้นนะครับนี่แหละนก ควรที่จะเก็บไว้พี่น้องครับผม เก็บไว้ก่อน นะครับแต่ต้องดูด้วยนะว่ามันขันไหมนะครับถ้ามัน นั่นมันไม่ค่อยขันเนี่ยก็ต้องใช้ระยะเวลาในการพิสูจน์ของเขา นะครับจนถึงได้อายุนะครับต้องเอาไปออกฝึกนู่นแหละ นะครับถึงจะรู้ว่านกตัวนี้มันใจมันได้ไหมนะครับเพราะว่านกที่ไม่ค่อยขันหรือนิ่งๆนี่อาจ จะใจไม่ได้ก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่าตัวเนี้ยขันดี นะครับขันทุกวันครับทองกุกห้อยเสียงเล็ก นะครับเนี่ย ก็เลย นำมาให้พี่น้องดูนะครับว่านกที่ผมคัดไว้นะมันควรจะเป็นยังไงอันนี้คือสูตรผมนะครับก็ไม่ได้บอกว่านกที่ดิ้นมันจะไม่ดีนกดิ้นก็ดีเหมือนกันนะครับแต่ส่วนตัวผมจะชอบนกที่เป็นแบบนี้นะครับพี่น้อง นะครับนี่ เดี๋ยวไปจบกันอยู่ที่ป่าอีกรอบนึงนะครับสำหรับ นกแต่ว่าคือมันมาดีแล้วไงครับพี่น้องครับนกอ่ะมันมาดีคือลักษณะมันมาดีนะครับ จะสังเกตอีกวิธีหนึ่งก็คือนกที่เก็บหางดีนี่พี่น้องครับผมสังเกตหลายตัวแล้วนกที่เก็บหางดีนี่มันจะไม่ค่อยดิ้น นะครับคำว่าเก็บหางดีคือเก็บหางเรียบ นะครับเหมือนตัวที่ผมไปถ่ายของพ่อเวหาที่ถ่ายล่าสุดมานะครับที่แกนำเสนอนะ มันจะเก็บเป็นเส้นเดียวครับเนี่ยเหมือนนกตัวนี้ครับเห็นไหมครับ นะนกที่เก็บหางเป็นเส้นเดียวนี่รู้สึกว่านกจะนิ่งนิ่งมากครับพี่น้องครับ นิ่งนะครับไม่ค่อยดิ้นนะครับนี่หางมันจะเก็บ นะครับหางเก็บเป็นเส้นเดียว นะครับ นกจะไม่ค่อยดิ้นเลยพี่น้องนะครับนี่คือน่าจะเป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับในการดูนะครับว่าถ้านกตัวไหนที่ เก็บหางนะครับเป็นเส้นเดียว นะครับมันจะมีความนิ่งนะครับความ พูดง่ายว่าเลี้ยงง่ายนะครับเลี้ยงง่ายด้วยนะครับสำหรับนกที่ หางนั้นเก็บเรียบนะครับนี่แหละ นะครับนกที่ผมคัด นะครับ เดี๋ยวไปดู มีอาจารย์ท่านหนึ่งถามว่าเจ้าสามกุกนะครับเป็นยังไงแล้วตอนนี้นะครับเดี๋ยวเอามาดูครับเจ้าสามกุกที่ต่อได้นะครับ นี่นะครับผมเจ้าสามกุก นะครับซึ่งเขายังไม่เป็นขนบ้านเลยพี่น้องครับต้องรอให้เขาถ่ายขนนะครับยังเป็นขนป่าอยู่เลยนะครับ มาแรกนะดิ้นอยู่พี่น้องนะ แต่ตอนนี้อยู่แล้วนะครับนกอยู่แล้ว นะครับอาจารย์ท่านนี้จะถามประจำเลย นะครับว่า อาจารย์เจ้าสามกุกเป็นยังไงนะครับคนที่ตามก็มีนะครับพี่น้องครับนี่ นะครับสำหรับเจ้าสามนะครับก็ยัง เป็น นกขนป่าอยู่นะพี่น้องครับอันนี้เริ่มร้อนแล้วพี่น้องครับแดดร้อนแล้ว นะครับซึ่งเมื่อเช้านี้มันแดดไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะครับนี่ นก ไม่ค่อยได้ออกแดดครับพี่น้องครับขนไม่โอ้ ดูครับพี่น้อง <laughs> นานๆได้ออกที นะครับ ส่วนมากผมจะเน้นนกต่อซะส่วนใหญ่นะครับได้ออกแดด นะครับนี่นะครับเจ้าสามนะครับ เจ้าสามกุกผมเจ้าสามกุกเต็ม นะครับก็ยังเป็น นกที่เป็นขนป่าอยู่พี่น้องครับนี่เห็นไหมครับนานๆได้ออกแดดที ครับแต่ว่านกนิ่งแล้วครับพี่น้องเริ่มอยู่แล้วทีนี้ถ้าเกิดนก เป็นแบบนี้ก็คือ รอให้ถ่ายขนทีนี้ก็จะยาวเลยครับถ้าเกิดท่านเก็บไว้เป็นนกมงคลที่บ้านนะครับหางก็จะไม่หักแล้วทีนี้ นะครับเพราะว่าเขาอยู่แล้วนะครับนี่แหละนกที่ดิ้นตอนแรกตอนนี้อยู่แล้วพี่น้อง นี่แหละครับสำหรับเจ้า สามนะครับเจ้าสามกุกผมเอาไว้เป็นนกมงคลนะครับไม่ทำนกต่อนะครับนี่ นกตัวนี้นะครับเก็บไว้ นี่ก็คือว่า ก็ต้องเก็บแล้วครับผมดีไม่ดีเก็บไว้ก่อน <laughs> เพราะว่ามันคือของดีเนาะเราก็ต้อง ยอมไปก่อนตอนแรกดิ้นนะครับตอนนี้ไม่ดิ้นแล้วนะครับ นี่แหละสำหรับ ท่านอาจารย์ก็ถามมานะครับว่าอาจารย์สามกุกเป็นไงแล้ว <laughs> ก็ยังอยู่ปกตินะครับอยู่กรงทองเลยนะครับผม ทำกรงทองให้ ยังไงเดี๋ยว ผมจะขออนุญาตเก็บนกก่อนครับเพราะว่านกตัวนี้นกเริ่มร้อนแล้วพี่น้องครับนะนกและนกพอแล้วนะครับแดดพอแล้วเจ้าสองก็พอแล้วนะครับ เจ้าสองพอแล้วนะครับเมื่อกี้ตากแดดนะครับ ต่อไปนกมันจะหอบครับถ้าตากแดดนานเกินไปนะครับเอาเดี๋ยวขออนุญาตเก็บนกก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูนกที่ผม ขอเปลี่ยนมานะครับกับเซียนเกม นะครับ เอาละครับพี่น้องครับทีนี้มาดูนะครับนกที่ ผมเปลี่ยนมานะครับเปลี่ยนกันนะครับกับเฉลย เจ้าหลบสามเสียงใหญ่นะครับเปลี่ยนไปแล้วตัวนั้นก็ไม่ใช่ธรรมดาครับผม ขันเรียกเถียงกับ นกที่อยู่บ้านเซนเกมครับขันตลอดนะครับตัวนี้ได้ทีหลังนะครับได้ทีหลังมาหลายอาทิตย์อยู่นะครับแต่ก็ ขันตามที่ท่านได้ยินนะครับช่วงต้นคลิป นะครับนี่แหละครับนกที่มันจะขึ้นจะอะไรเห็นไหมครับ มันจะไม่ดิ้นไม่นั่นนะครับนกเนี่ยมันจะยืนนิ่งเห็นไหมครับเนี่ย คือนกมันตั้งตัวได้เร็วครับพี่น้องครับ เนี่ยให้เราสังเกตเลยนกที่มันจะ ไปหน้ามาหลังเนี่ยก็คือมันจะนิ่งอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะดูง่ายครับพี่น้องครับมันไม่ได้แบบว่า ดิ้นจนแตกจนพังนะครับเนี่ยเห็นไหมครับลักษณะการเดินการดิ้นของนก นะครับมันก็จะประมาณนี้ครับคือเขาตั้งตัวได้เร็วเห็นไหมครับ ก็คือมันขึ้นอยู่กับบ่อนกด้วยนะพี่น้องครับ เพราะว่าบ่อนี้คือเซียนเกมนั้น ต่อได้หลายตัวแล้วนะครับเป็น10ตัวแล้วนะครับเป็นต่อเกือบทุกตัวนะครับผม ก็ผลวิเคราะห์ผมก็ได้มาตัวหนึ่งก็เสียงใหญ่ก็ขันอะไรดีแล้วนะครับนี่ตัวนี้ก็ได้มาอีกตัวหนึ่งนะครับก็ขันนะครับปกตินะครับฉะนั้นแล้ว บ่อนกก็เช่นกันนะครับบ่อนกก็ มีส่วนนะครับที่จะทำให้นกนั้น เป็นต่อนะครับเหมือนบ่อที่ เจ้าสองต่อได้3ตัวใช่ไหมครับมันจะเป็นนกดิ้นนะครับมันก็จะดิ้นเห็นไหมครับดิ้นทั้งหมดเลยได้มา4ตัวดิ้น3นะครับมีดิ้นเช้าอีกตัวหนึ่งต่างหากนะครับที่ผมปล่อยไปนั่นแหละพี่น้องครับ ผมก็ต้องคัดนะครับเป็นธรรมดา นะครับถ้าตัวไหนมันดีเนี่ยเห็นไหมครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับนก เนี่ยก็ประมาณนี้ครับ ไม่ ดันกรงไม่มุดกรง นะครับจนพังนะครับอย่างเช่นตัวนี้ นี่แหละครับก็ วิธีการ คัดเลือกนกของผมนะครับเบื้องต้น นะครับว่าควรจะเลี้ยงต่อหรือเปล่า นะครับหรือว่าจะพิจารณาปล่อยนะครับนี่แหละ นะครับเห็นไหมครับ สวยนะครับนกตัวนี้เป็นนก สองกุก นะครับสองกุกเสียงกลางไปหาใหญ่ นะครับก็คงจะอนาคตแน่นอนครับผมเก็บทำนกต่อแน่นอนครับนกตัวนี้ นะครับ เอาละพี่น้องครับก็ ประมาณนี้นะครับก็ฝาก น้องๆนะครับที่ หัดเล่นนกใหม่นะครับก็มันมีหลายสูตรครับในการคัดนกเลือกนก นะครับซึ่งแต่ละท่านก็มีสูตรเด็ดๆทั้งนั้นแหละนะครับอยู่ที่ว่าท่านจะชอบ สูตรไหนนะครับเลือกของอาจารย์ท่านไหนนะครับถ้าท่านมีครูบาอาจารย์ที่ร่ำเรียนมาท่านก็สามารถ เรียนได้นะครับเรียนจาก ครูบาอาจารย์นะครับสำหรับ มือใหม่เส้นใหม่ท่านไหนที่ไม่มีครูบาอาจารย์อยู่ที่บ้านนะครับพาเล่นก็สามารถศึกษาหาความรู้ได้จาก YouTube นะครับจากเฟซต่างๆนะครับตาม ข้อมูลต่างๆนะครับก็สามารถศึกษาตรงนั้นได้นะครับอันนี้ก็เป็นสูตรของผมนะครับในการคัดนกนะครับนกจะต้องมีความนิ่งนะครับไม่ดิ้นไม่บ้านผมว่าไม่ซองตุ้ม <laughs> เนาะไม่ดิ้นไม่มุดนะครับไม่แตกไม่พัง นะครับเป็นดีนะครับนั่นแหละจับไว้เลย นะครับผมเอาละครับพี่น้องครับก็เช่นเคยครับผมฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อ เป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับไปได้ทำ คลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องกันอีกเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ